กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อยู่กับน้ำอ้อยเราชาวมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ ก็อยู่กับ เราในส่วนของการที่จะ ใช้ มิสเตอร์ฮิวมัสเราหรือว่า ตัวที่เราทำให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มข้าว หรือว่าเป็นพวกพืชไร่นะคะ มันสำปะหลังหรือว่าเป็น ชาวไร่อ้อยนะคะ ลักษณะของการที่เข้าเครื่องพ่นหว่านเนาะของเราก็จะเป็นลักษณะของการปั้นเม็ดนะคะเม็ดของเราถามว่าหลายคนก็จะถามว่าทำไมของคุณน้ำอ้อยเนี่ยมันไม่ดำเพราะว่าเรา ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ว่าเรามาผสมดินนะคะ เราก็จะผสม ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืช และที่สำคัญคือเราเป็นสินแร่กับทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่มีปุ๋ยที่เป็นลักษณะเป็นดินหรือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์อะไรนอกจากตัว อินทรีย์วัตถุที่เป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อพืชนะคะทีนี้ลักษณะของการปั้นน้ำอ้อยก็จะเป็นลักษณะปั้นที่เข้าเครื่องพ่นได้นะคะบล็อกเม็ดนะแต่ว่าเวลาเราบีบเนี่ยก็จะดูแบบแข็ง แข็งมากๆนะคะ แข็งจนบีบไม่แตก แต่เรามาดูเปอร์เซ็นต์การแตกตัว อันนี้น้ำอ้อยแช่ไว้ประมาณสัก1 ถึง 2 ถึง 3 นาทีนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่า ลักษณะว่าถ้าเราพ่นออกไปแล้วมันเจอน้ำหรือว่าอยู่ในนาข้าวนะคะว่ามันจะแตกตัวได้แค่ไหนนะคะนี่ก็คือน้ำที่ น้ำอ้อยแช่ไว้นะคะ ประมาณ2 นาที 3 นาทีนะทีนี้ว่าจะให้มาดูว่า ลักษณะของการที่เขาแตกตัว ถ้าจะแตกตัวแตกได้มากแค่ไหน อันนี้ลักษณะว่าเขาแช่อยู่ในน้ำนะคะ เมื่อเราพ่นลงไปเนี่ยมันจะฝังตัวอยู่ในดินเลย แล้วก็เราปล่อยน้ำเข้า มันก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็หรือการไถเนาะทีนี้เมื่อก็จะให้ดูลักษณะของเปอร์เซ็นต์ของการแตกตัว นะคะพอเมื่อสมมุตินะคะเมื่อใส่ในนี้เนาะ อันนี้คือ ลักษณะของการที่จะแตกตัวนะ ทีนี้ว่าก็ลองแตะแตะเฉยๆนะคะ แตะ แตะดูว่าการที่เขาจะแตกตัวแตกตัวได้มากแค่ไหนนะสมมติเราบี้อย่างนี้นะคะ เราบี้ พอเราบี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราบี้เนี่ย มันก็จะแตกตัวได้ดีไหมแตกตัวได้ดีนะคะแต่ว่า ลักษณะของการที่เราจะ ให้มันลักษณะว่าเรา ใช้เวลาของการแตกตัวเนี่ยนะมันก็จะเหมือนเราเหยียบย่ำหรือเราไถมันนะคะพอไถแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบคลุกไปกับดินแล้วก็เขาก็จะแตกตัวแบบนี้นะคะ แตกตัวทีนี้ของเราเนี่ยมันไม่ มันจะว่าเป็นดิน มันไม่ใช่ดินนะคะแต่ว่าจะฝังตัวไปกับดินเพื่อทำให้ดินเนี่ยเกิดการแลกประจุกันนะคะก็จะผ่านเลยดินของเราเป็นประจุบวกนะคะ ดินเป็นประจุลบ แล้วถึงเวลามีน้ำช่วยส่งนะคะ ในการที่จะแตกตัวหรือว่าการที่จะยิงวัตถุต่างๆนะให้เกิดการแตกตัวได้ดี สิ่งที่สำคัญพอเขาแตกตัวแล้วปุ๊บเนี่ยเกิดการแยก ก็จะเกิดช่องว่างระหว่าง ลักษณะของการจับขั้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยการจับขั้วของเขาแลกประจุปุ๊บมันจะทำให้เกิดช่องว่างนะคะช่องว่างระหว่างอากาศและน้ำเข้าไปได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่น้ำอ้อยทำนะคะนี่จะเป็นเบอร์โทรของเรานะคะนี่พอดวิดีโอนะคะ 0825644999 ก็จะเป็นพวก อินทรีย์วัตถุของเรานะคะที่จะมี ในตารางธาตุของเรานะคะทีนี้เราถามว่าเราช่วยยังไงเราช่วยทำให้ ดินเนี่ยเกิด การที่จะ ร่วนซุยนะคะเกิดช่องว่างระหว่างอากาศและน้ำผ่านได้เพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้แบรนด์เราจะคำนึงถึงเรื่องของการแตกตัวเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็คือได้น้ำนะคะเราต้องมีน้ำถ้าไม่มีน้ำส่งเนี่ยเราไปไม่ได้นะคะในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเองเนี่ยเราพอเราใส่เครื่องพ่นออกไปปุ๊บเนี่ยนะคะพอโดนจุดแตกตัวของน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็แต่เวลาเราบีบเนี่ยมันไม่แตกนะคะแต่มันต้องอาศัยน้ำอันนี้คือน้ำอ้อยถึงบอกว่าลักษณะใครที่มีระบบน้ำสมมุตินะคะเป็น ข้าวในนาปล่อยน้ำเข้ามันก็จะแตกตัวแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นระบบน้ำหยดเขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมาเขาอาศัยของการที่จะ อาศัยการแตกตัวที่ลักษณะว่าการใช้น้ำในการที่จะแตกตัวออกไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแตกตัวแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่แตกตัวเสร็จแล้วเขาแลกประจุในน้ำเกิดช่องว่างเกิดอากาศเกิดน้ำโฟลว์นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ให้เสียเวลาเราไม่ใช่เป็นแต่ฮิวมัสที่ปรับโครงสร้างดินอย่างเดียวแต่เราส่งธาตุอาหารให้กับเกษตรกรด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะของเราเราจะเร่งทั้งรากนะคะปรับโครงสร้างดินเสร็จเร่งรากเร่งรากเร่งโตเร่งพืชนะคะเร่งที่จะทำให้เขาเกิดการที่จะ แตกรากได้เร็วแล้วก็พืชก็ยืดตัวขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ ผลผลิตเราโตไวแล้วก็ประหยัดเวลาลดต้นทุนในการที่จะ ไปใช้พวกปุ๋ยอย่างอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราจะใช้เคมีเราก็ใช้เคมีให้น้อยลงนะคะแล้วก็ใช้ตัวของเราเนี่ยในการที่จะปรับโครงสร้างมันจะมีส่วนในการที่จะดึงไนโตรเจนลงเยอะนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ เขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของ แมลงได้ด้วยนะคะก็คือแมลงเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใกล้นะคะเพราะว่าตัวเพี้ยไฟนะคะหรือว่าเชื้อราต่างๆก็จะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราเองเนี่ยเราดูแลเกษตรกรในด้านของการที่จะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดต้นทุนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะที่เราใส่เนี่ยคือเราจะใส่ลักษณะใส่เครื่องพ่นแล้วพ่นออกไปนะคะ
เลเซอร์ สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราทำอยู่เนี่ย เราพยายามที่จะ ประหยัดเวลานะคะ ก็คือ เราก็ใส่เครื่องพ่นพ่นออกไปเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราส่งธาตุอาหารเข้าไปเยอะมากนะคะ เพราะนั้นเนี่ยพอเวลาของเราเนี่ยเราจะรับประกันในเกรดพรีเมียมของเรา เวลาเราเข้าเครื่องพ่นพ่นไปปุ๊บนะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยถ้าเรามีน้ำส่งตลอดเลย สมมติ ในหน้าแล้งเนี่ยบางพื้นที่เราใช้ระบบน้ำหยด พอน้ำหยดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาได้เขาจะได้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยโตไวและสามารถผ่านแล้งได้ เพราะว่าในส่วนผสมของเราเนี่ยเราก็จะมีพวกยิปซัมนะคะในเม็ดเล็กๆเงี้ยนะคะ บางทีตัวเม็ดขาวๆที่ปนไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมียิปซัมจะช่วยทำให้เราผ่านแล้งไปได้นะคะ แล้วก็เป็นแคลเซียมด้วย แคลเซียมของเราเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 99.74% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Mr. Humus เราเองเนี่ยเราทำเกรดพรีเมียมนะคะ ในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ประหยัดต้นทุน ประหยัดที่จะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีปุ๋ย เคมีหรือลดเคมีลง แล้วก็ทำให้ ช่วยในเรื่องของแมลง มันก็จะไม่ค่อยมีแมลง เราก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะคะ และในส่วนของสารจับใบของเราที่จริงจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือการตีคุกผสมน้ำใช้ฉีดพ่นทางใบได้ด้วยนะคะ ในส่วนที่เรา ดูแลอยู่นะคะก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาที่เบอร์โทรนี้นะคะ ก็สามารถพูดคุยกับเราได้เลย หรือว่า จะ add ไลน์นะคะ ตัวนี้ก็จะมี LINE ID LINE เราก็โทรมาปรึกษาหรือว่า LINE มาถามได้เลยนะคะ อันนี้คือสำหรับเข้าเครื่องพ่นนะ นาข้าวมันสำปะหลัง แล้วก็อ้อย แล้วก็ ในกลุ่มของที่จะใช้เครื่องพ่นออกไป ไม่ว่าจะเป็นปาล์มหรือว่าเป็นยางพารานะคะ ที่ถ้าลักษณะของการเข้าเครื่องพ่น นะ แล้วก็ถึงเวลาเราแช่เนี่ยในการแตกตัวเนี่ย เวลา2นาทีนะคะ นี่เราก็เขี่ยไปเขี่ยมา มันก็จะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเปิดพูดง่ายว่าเปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็ จะสูงด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็คือมันไม่ใช่ว่าลดไปเดือนนึงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ของเราแตกตัวเร็วนะ นี่อันนี้แค่ประมาณ 1-2 นาทีนะ เนี่ยค่ะ มันก็จะอืดขึ้นมานะคะท่านผู้ชมพอง เนี่ยค่ะ แล้วก็แตกตัว เนี่ยนางอ้อบี้นะคะ ก็จะแตกตัวได้เร็วนะคะ นี่ก็คือไม่ได้ออกแรงกดอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีถ้าเรา บล็อกเม็ดแข็งเกินเนี่ย บางทีพอไปแล้วปุ๊บเฮ้ยลดก็ยังไงก็เหมือนเดิม วันนี้น้ำอ้อยลองเอาหวานไปตรงที่ ต้นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวน้ำพรุ่งนี้น้ำอ้อยจะไปดูว่าพอเราหว่านแล้วเรารดน้ำแล้วพรุ่งนี้ มันฝังตัวอยู่ในดินแล้วมันจะแตกตัวได้มากแค่ไหน ถ้าใครมาติดตามชมน้ำอ้อยมาอย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็กด ไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะคะ ก็วันนี้น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้เลยน้ำอ้อยก็จะรีวิวในสิ่งต่างๆที่เราดูแลเกษตรกรไว้นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเบอร์โทรของน้ำอ้อยนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อมาได้เลย หรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่าแอดไลน์ได้นะคะ ก็น้ำอ้อยก็กราบลาไปเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีค่ะ